เราเจอพระสวยอีกแล้วนะครับ นะครับ ก็มีเพื่อนๆคุณตีนะครับ มาตรวจพระชื่ออะไรครับ
เจ๊อ้ำครับ
จ้ามนะครับมาตรวจพระใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีวันนี้ผมแนะนำนะครับ
ครับ
เจออาจารย์หนุ่มพุทธคุณสามมิติช่วยชาติ แกสามารถตรวจพระว่ามีพุทธคุณและถ่ายให้คุณได้ คุณน้ำเชิญเลยครับ ลองถอดให้อาจารย์หนุ่มตรวจนะครับ
อันนี้ถอดได้ไหมถ้าถอดไม่ได้ผมได้จับจากคอได้
เอาได้ครับอาจารย์
ถอดได้นะครับ
จับจากคอมันไม่สุภาพแบบเหมือนกับชากคอกันนะเวลาถ่ายทำแล้วไม่ผมมันรู้สึกไม่ดี
โอเค
โอ้สวยจังเลยเนี่ยนี่คุณตีเลือกให้ไหมเนี่ย
สวยไหมฮะอาจารย์
ฮะ ครับ
<laughs> ไม่ผิดหวัง <laughs> มีเพื่อนดีไม่ผิดหวังอ่ะ
เหมือนเดิมเอาจิตมาที่กลางฝ่ามือ แรงเนี่ยแรงกว่าเหรียญ
เยอะ
เยอะเลยฮะ รู้สึกไงบ้างครับ
เยอะไหม
เยอะ
รู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมันครับตุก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 นี่
อ่า
นี่
อ่าครับนี่
ฮะ
ยังหนามอยู่
เหมือนกัน
ดูเลยครับ
เลยเอาเหมือนกัน
<laughs> น้ำน้ำขึ้นเป็นคู่
หนามเหมือนกันเลย
<laughs> นี่แหละครับ
เนี่ย
นี่ครับ
พระแท้มีพุทธคุณที่เรามีนะครับ
แท้
ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ต้อง
นะครับ ถ้าห้อยพระเก๊นะครับก็เหมือนกับเราห้อยก้อนหินครับช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ตาผมฝึกจนตาแย่หมดแล้ว นั่งเพ่งไฟเหลปีตาข้างหมดแล้วผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
รู้จะ